สวัสดีนะครับ วันนี้มาอยู่ที่ห้วยนะฮะ ผมเปลี่ยนบรรยากาศจากเครื่องยนต์มาอยู่ที่ห้วยครับ ถอดเกิบก่อนกู ถอดเกิบก่อน โอ้ย เกิบมือเกิบสร้าง ขาดไปแล้วนะครับผม เนื้อนี้อยู่ห้วยบ้านว่านะครับ ดูนะครับผม น้ำสุดยอดเลย ตกสองมื้อ น้ำท่วมห้วย มันจะบ่ลึกบ่ไป
บ่ บ่ มองน้ำก็มาใช่เดียวได้ทั่วอยู่จัน
ใส่แล้วมันมัดเชือกไว้เสียวไอ้จังได๋บัดนี้ ตกน้ำซะแล้วกันเหี้ย มือคืบ
ลุ้นต่อพี่ไอ้แม่แล้ว ดูใกล้ๆ สิบวกเอาหนุ่มมากลัง
โอ้ย มดกัดกูแม่ง แต่พอตอนนี้มันแกะยากกว่าตอนนั้นเลยนี่ เอา น้ำ รถไหล รถ เอา ดึงไหม ดึงไหม โอ้ย
โอ้ย โอ้ย
จมน้ำตายแล้วกูว่ายน้ำบ่เป็นอยู่ สวัสดีทุกคนนะฮะ สวัสดีครับ วันนี้อยู่บรรยากาศหน้าห้วยนะ วันมาห้วยวันนี้ พาดูกัน ก็ น้ำไหลครับวันนี้ครับ น้ำไหลแล้วเนาะ ดูนะครับ โอ้โห น้ำสุดยอดครับ ฝนตก 2 วัน ขอบคุณมากครับ ชาวนายิ้ม ตกก็ดีแบบนี้นะครับผม น้ำมาก็คนเราก็หาปลากันเนาะ สุดยอดครับ เดี๋ยวอีกไม่ ถ้าตกแบบนี้บ่อยๆ ก็รอดู น้ำตกเว้ย น้ำห้วยลำพอกเยอะแน่นอนเลย ไม่รู้ว่าเดี๋ยวไหลหรือยัง เดี๋ยวก็จะไปเจอกันอยู่นู่นเหมือนเดิมนะครับ เจอกันทุกปีครับ สาวตรึมนะฮะ อยู่กันนู้นนะครับผม ใส่แล้วคือไปเอาแนวตักมา ตักออกมา
ใช่อ่ะ แต่เนี่ยเดี๋ยวบล็อกตั้งตู้
ไม่ทราบว่าท้องกี่เดือนแล้วครับ
ท้องมา 8 เดือน 9 เดือนครึ่ง ไอ้เจ้า ไอ้มาไอ้เจ้าโคม เลียกัน
โอ้ย เอาถ้วยมาซิดน้ำมา โอ้ย
เนี่ย มาความร้อน
เนี่ยพลิ้ว อยู่ในน้ำพ่อแม่พูดถึงจระเข้ ไอ้นี่
<laughs>
โอ้ น้ำเข้าเรือครับ แซมแม่น มันทะลุบ่โต คือบ่ออกก่อนนี่ก่อน
โอ้ ไม่ต้องเติมใส่จิเติน
บ่ คือบ่ออกก่อนค่อยเอาขึ้น
เอ้ย เหรอ เหรอ
เลี้ยว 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 โอ้ บนนะ นักเลย
ใส่ละ โอ้ย หมดตะน้อยขึ้นหลาย
หมดทีแน่
ไป ไปใส่กับไปบัดนี้ นั่นดีนะ
เนี่ย แต่เห็นกับมิกเลย
ไอ้ตองเอ้ย ก่อนด้วย เอาด้วยยุ่ง โอ้โห
เย้าอะ
เขาเย้าบ่ออกดอก
เออ กินเลยไหม ไปซะ เย้าอยู่วมแล้วนะเอ้ย
เอาเขาเย้าเนี่ย
เขาเย้าซ้ายขวา
โอ้ย ไปกลับที่กลับเจ้า
ภาษาสวยวันละคำนะครับวันนี้
ว่าแม่ถึงก็มาวัว
วิธีการเอาน้ำเอาเรือออกจากเรือนะครับ โอ้โห วิธีชาวบ้าน
ต้องปลาไป
มันหนักหัวยังว่าลูกหิน คือเอาลูกหินออกก่อน นั่นจมแล้วว่าแล้ว ไว้บ่
เยอะกว่าหินเอา
หินว่าต้อง
นี่ครับ โอ้โห สุดยอดแล้ว มันก็ลดนะครับ
โอ้ หรือว่าไงวะ
ก็คนตายกูไปละให้เรา
มาสาธุปะไง
บ่ โทรศัพท์ตกน้ำเห็นจะได้
มาสาธุปะ ฮะ มาสาธุ
ตี เบิ่งนะครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ ไส้เดือนเลยนี่ ฮู้จักไส้เดือนบ่ครับ เฮ้ย สุดยอดเลย ลูกอนาคอนดาด้วยนี่
บ่พี่แอบไปตัดได้เหรอ ปากแกอยู่เนาะ บงการ
ได้เลย เนาะ มันก็บ่รู้
บ่ก็เป็นมุดอย่างเงี้ย เจ้าโดนนักเล่าหุ่นเจีย
โอ้ย อันตราย
เอ้ย ซาเล้งอยู่รับเอา สาธุไง
ครับผมเนาะ
สาธุมันนั่งลาดทางมุดตา ทางที่จำ
บรรยากาศขึ้นเรือนะครับ <laughs> ผมกดประตูเนี่ยนะ นั่นแจ้งแน่ลูกพี่ นั่นแน่บนมันเนี่ย เอาลงเนี่ย
วัวด้วยก็พังนะนุ
ฮะ ผมหมายถึงว่า นี่
เอาลวงหนาวเนาะ สัตว์ดู
เอาไว้เฮ็ดหยัง
ดูว่าลักมอง
บ่แม่นเอาไว้ให้ยามันพัง บ้า มันเลื่อยไม้ตรงนี้สิ
ใช่ไหม
ทัน
เฮ้ย เสร็จแล้วซะไง
ไอ้ลุน
โอ้ เป๊ะแน่ งอยมุดบังแน่
โอ้ย ไอ้ถุงยางห่อยุ่ง
มาขึ้นเนี่ยไปโทรศัพท์อย่าเก่งจุยเป๊ะเย้า
ถุงยาง
ใส่ละเฮ็ดจังได๋แล้วเนาะบัดนี้
ดูถุงหิ้วเนาะ
ใส่ เอามาเฮ็ดหยัง โอ้ย เรือดีๆ ปานนี้คือบ่ไปเนาะ
อย่าลงโต๊ะ มันยันนะลงโต๊ะ
โอ้ย น้ำจมเนาะวะ เป็นตาจมย่างไปบ่ได้บ่
เหี้ย โอ้ยเจ๊ โอ้ย ลืมไปซอตู้
มันย่างไปได้บ่ โอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ ขึ้นเรือบ่ได้ครับ ย้านเรือล่ม โทรศัพท์ตก ยุ่งบ่คุ้มเลยนี่ ฮะ โอ้ย โทรศัพท์ส่งหมดเดี๋ยวบ่เบิดอยู่ สุดยอดครับ ใส่ละ ฮะ เนี่ยนางร้านเก้ มันไปไกลเถอะประตู ย่างก่อนครับ ย่างก่อน คลิปนี้สิยาวแน่เด้อครับ ทนเบิ่งแน่เด้อ โอ้ย สุดยอดได้ครับมื้อนี้ครับ โดนๆ สิมาเทื่อครับ โอ้ย หลายปีเด้นี่ รอบหลายปีเด้ บ่มีน้ำผมบ่ได้มาเด้อเทื่อเด้นี่ ต้องมีน้ำแล้วจึงสิได้มา สุดยอดครับ น้ำไหลแล้วครับ นี่นะครับ ซุมหาปลาเซียนปลาเด้ ซุมหว่านแหนี่มักสิมาแหละยามกลางคืน โอ้ย มามื้อใหม่ๆ นี่ น้ำหลายแฮงเลย ฝนตกมื้อแรก มื้อสอง คนเต็มเลย มาเอาปลา ปลามันอันนั้นเนาะ เล่นน้ำใหม่เนาะ น้ำมันไหลเด้ มาใหม่ สุดยอดเลยแหล้ว สุดยอดเลยครับ มื้อนั้นนะ เรามาถ่าเบิ่งกันเด้ เรามาเอา เขาเอิ้นอีหยัง เขาเอิ้นนั่งร้าน ไว้ยืนหว่านปลาเด้ มื้อน้ำหลายๆ เนาะ มันสิได้ไปอยู่กลางหมู่กลางน้ำ ผมสิพาย่างไปเด้อครับนี่ สุดยอดเลยครับ น้ำท่วมคอเพิ่นวะ น้ำท่วมคอเลย เฮียเฮียเฮีย น้ำท่วมคอแล้วมึงคุณนะ พี่จะได้เทศไปเอาไปได้เนาะนี่เนาะ ต้องเอาขึ้นเรือไปด้วยนี่ ผมขึ้นเรือบ่ได้ครับย่านจม ผมต้องงัด เผื่อโทรศัพท์มันตกน้ำ จะได้ก็ฝากติดตามเนาะ ของ YouTube ผม หมูแล้ว มันไปได้บ่แล้วมันย่างได้บ่แล้วเนาะกู ตกน้ำตาย
มาเดี๋ยวโทรศัพท์เจ้าไม่โทรศัพท์เจ้าไม่ต้องให้ย่อยเนี่ย
มันต้องไปได้ไหม
บุญเอ้ยไม่ชูตายซะพี่ตายก็แพ้พ่อ
ไอ้คือผู้เจ้าไอ้กับพ่อหาหมู
เดี๋ยวทำไงกัน
น้ำไหลเนาะ
ฮะ
น้ำไหลโทรศัพท์ตกน้ำซะเนาะกู
กูว่ามึงตกแท้ละน้ำ
เดี๋ยวปอ
เดี๋ยวมึงก็ปีนมึง มึงก็เสือกูเดี๋ยวมึงก็ปีน
ไหนไหนคุณจอยเนี่ย กระแตเลยบังเลย
จมน้ำซะเนาะกูว่า
ไหนคุณจอยลืมนะลืมใจหน้ายืมดูดิ
โอ้ย ครั้งแรกในชีวิตเด้อครับ
มากับบอกการกับบอกเลย
นอนได้กระดับปะเนี่ย
เออได้ครูนะคุณจอยลืมนะ เออลืมมาคุณจอยนะ เออนะ คุณจอย
เออนางลานไอ้นางลานจะบงหรือ
เออ
ฉลาด
ตั้งเราดังยิงยัดซื้อตัวด้วย
ฮะ
เออ
ก็วนเนี้ย โอ้ยน้ำได้นี่ลูกเลยครับพี่น้องเบิ่งถึงเอิกหรอครับ
คุณจอยต้นเขาตัวจีนักเลย
ถ่วมไม่ได้นี่โทรศัพท์เจ๋งเลย
เออคุณจอยต้นนะอู้เดี๋ยวเงี้ยเอาไปนั่งยึงเลยนะเออเออนะ
น้องเองเออก็หุ้ยกูยิงหุ้ย สุดยอดเลยครับ
เดี๋ยวตาเงี้ยจะไปนั่งยึงนั่งยึงพี่
ใช่เหรอไม่
เดี๋ยวจะทงนี่แหละ
นางลานนั่นก็นอนนางลานกูก็นางลานไอ้แต่กระต้าน่ะทุกกูเจ้าให้กี่ยุ่ง
นางล้านซะเก่งซะกายกับนางล้านหมอน้ำจามุดู
โอ้ยอะไรคุณลึกไปเลยน้องเขาถือคืออกแล้วครับพี่น้อง ยากเลยงานนี่
เออถ่ายรูปเนามือพายเนี่ย
โอ้ยสุดยอดเลยครับ น้ำไหลแห้งครับ
เออ มาดาม
ถึงแล้วครับนี่ครับ นางลานด้วยครับผมเอามาว่านป่าเด็หมู่ว่านก่อน
เกือบไปแล้ว อย่าตายเกือบเลยไปหน่อย
ตาเลยไอ้มวยบ้ายุ่ง
เอ้ยสุดยอดแล้วจะได้หอดแล้ว ตกน้ำ
นางล้านเลยไงกับตาดิ
เฮีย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 
มือไงดักซอก ดักซอกเราทูกัน เลอะ ตาเนี่ยต้องมาจี้แน่จี้ไปโทษเอง เนี่ยตาเนี่ยห้าว
ตาเก๊ บอกเดี๋ยวเจ้าไอ้จี้เดี๋ยวนี้หรอเนาะ นี่คือการเก็บกู้แผนกเก็บกู้
เดี๋ยวบ่ห้อยเจ้าไงเรือบ่ห้อย
อืม
โอ้ยน้ำไหลแห้งครับพี่น้องมีจระเข้ด้วยเนี่ยอยู่นี่
แท้จริงจีซอไอ้น้ำปัดเจ้าหญิงจีซอไอ้น้ำหรออยู่บ่เยี่ยม
ว่าอย่างงูเลยวะ
จระเข้หลายเลยครับ หมงเลยเจ๊ฮะ เอายกขึ้นที่ลาลูเฟ่มือหนึ่งนั่น เออ นั่งจับ ตกน้ำเลย
ไปไป
ห่วยห่วยห่วยถ่วมซะแล้ววะ
เนี่ยลิกไว้เลยวะ บนชั่วโมง
เดียน้ำล้นจันล้นโลดเนี่ย
เออ มาบีจีมอไซค์ไหมนะวัดเจ้าส่งคลิปไกลแค่ส่งคลิปมา
ดิ้งใกล้มีจันจัน
ว่าบุญร้านช่วยนะช่วยดูว่า ได้ได้เรามึงส่ง
ผู้ใดมักเล่นน้ำด้วยครับมาด้วยครับ
ไม่เหรอ
มาเล่นน้ำแล้วเนาะ
ใช่แล้ว
มนงผู้สาวโอ้ยบ่เบิ่งผู้สาว
ต่อเชือก
ผู้สาวเขียวหมาก วำน้ำ หวัดดีผู้ชมทางบ้านเนอะ
ไปแล้วไปแล้ว
đi đó chẳng thật ta sao thế.
เริ่ม ไปแล้วไปแล้วทางเดิมทางเดิม
ดูเรียกให้กองเลยสองบืนโอ้ยอย่าตกน้ำครับพี่น้อง
แม่หัวเจ้ามันเนี่ยเยอะเนี่ย
อยู่บืน
หลังจากได้ปลา10 โล เราก็กู้นางล้านขึ้นไปแล้วครับ เพื่อสิ่งเดียวคือปลาครับ
โอ้ยนี่แหละเขาเอิ่นว่าอีหยังวะ
ไปจับ
กระจับเนาะ
นี่แหละไปจับนักมวย
เคยเห็นบ่ นี่นะครับกระจับอุปสรรคในการว่านแห
ไปจับนักมวยเลย
สุดยอดเลยเลยนี่ ถ้าแหเอ้ย
โอ้อาจจะห้อยบอลพักก็ไปได้ไหมอ่ะ
ถ้าแหที่นี่ อย่าสิได้ เผาแหถิ่มด้วยครับ มันหลายผลเนาะ ใช่ท่านประยุทธ์เอาเรือดำน้ำมาดำในท่านประยุทธ์ โอ้ยเจ้าไปจอดไว้ยังไงเนาะ เอามาใช้งานในตีมาหาปงหาป่าเนาะเจ้า จังไดไปจอดไว้ในไม่ได้ใช้งานเด้จอดไว้สั่นเนาะเปลืองน้ำมันซื่อ
นี่ตะเกียบเต้นตะเกียบต่อ จีโดมือกันเนาะ
ต่อตะพี่กับบืนจับทูเจ้าบืนนี้ มันสิจมน้ำได้ข่อยได้บ่ข่อย
จีโดตาดงมือนะ
มือเดียวเลยนี่ แล้วแต่อาล้างบนอ่ะเด้อ
ไปอ่ะ
ลงน้ำเลยครับพี่น้อง
เยอะเกิน เยอะ
ดึกได้นี่
อยู่
สุดยอดเลยครับ
ถือโทรศัพท์มุดน้ำเลย
โอ้ กล่องบนไหนกล้องไอ้เจ้าใส่กล้องไอ้เจ้าบื้นพอดี
ลอง
กล้องถ่ายรูปเดียวหน้าเดิมเดียวบื้นเลย แต่ประกันไอ้ก็ประกันสั้นไอ้ บ่ได้เอากล่องมาเด้อครับกล่อง
ตาตา
GoPro
ตา ไอ้ตู้ต้นนางลานด้วย เอาไว้นะกะวะอยู่แล้วเด้อ กะวะกะวะ
โอ้ยเบิ่งหมดเด้อครับหมดนี้น้ำเด้อครับนี่
น้ำมาปลากินมดน้ำลดมดกินปลาไปนะ
นี่นะครับเขาเอิ้นว่าน้ำมาน้ำมาเนาะปลากินหมดเด้ นี่ละมันอยู่จั่งซี้ล่ะเราปลาก็มากินเลยครับ
มันเป็นวัฏจักรของ
นี่แหละ
น้ำ
ผู้ใดบ่หูจักเนาะ เด็กน้อยซ้ำหนึ่งบ่หูจักเด้เด็กน้อย ดักดำๆไหม เบิ่งเด้อครับโอ้ย <laughs> นี่ครับ ถ่ายบ่ถนัดเด้ ถือมือเดียวมือหนึ่งเปิดโอ้ยมีฮอต เบิ่ง ยังน้อยเด้นี่แต่ใหญ่ได้งานเขา สุดยอดเด้ครับ โอ้ยสุดยอดบักหลายหนึง เบิ่งโอ้ย
เราพี่มาสาธุยี่เลยบ่บัลลบ
บ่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  ย่านจม
นายใต้ตะเกียบยังมือ
บื้อ
ไอ้ตาเนี่ยปกครองตาเอาถึง
โอ้ย
นอนเนาะนอนอาบแดดครับ
นอนได้ครับมื้อนี้บรรยากาศดีครับหยุดงานมาเพื่อสิ่งนี้
มาเก็บนัง
<laughs> บ่ได้เพื่อหยังเลยครับ
มาเก็บนังละ มีแต่พี่บามาเฮ็ด เนี่ยขึ้นสองชั้นพอดีเลยอ่ะล้น ล้น ในหัวนางงานสอบพี่อาจารย์แบบวงกา
เปลี่ยนจากเครื่องยนต์มา ลงในลงนาครับลงห้วยครับช่วงนี้มาเข้าป่า
ระดับก็กายตัวโน้ไม้เลื่อนนั้นคือใหญ่กว่าหากายเจ้าวิ่งโน้ วัดอยู่เงี้ยโล
เอ้ยอีหยังล่ะเว้ย
ได้ที่นนจะปลอกโลไว้เลย
โมย
โอ้คนนอกเขาเล่นกันในน้ำเนาะโมโหจักบ่ เดี๋ยวบรรยากาศเด้
โอ้ โอ้ได้เฮมองมาคือกับผมเฮมองตัวนั้น
ภาษาสวยวันละคำนะครับผมไม่ต้องถือสานะครับ
น้ำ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 
ไว้ได้ให้กามองกันมาแม่ต่อพี่มาจำไทยนะ
ใช่ไหม
ไปมองมันรักทีทีเลย
มองอะไร
มองดูมีทิ้งแล้วก็ก้าวกับบอกกูยังก็เตี้ยเราด้วยบื้น
หรอ
บอก
เออ
อุ้ย
มายังงง
อุ้ยก็มาก็บุดิ้งเจ๊ก็บอกพวกก็บุดิ้งโตมองฮะ ก็พาโตมองฮะ เจ้าเทียบเทียบมันไหนนะ
โอ้หมดกระไรดิ ขึ้นเต็มเลยอันเนี้ย
จอดจอด
มึงเอาอันนี้มาไหมเอาบานั่นไม้ไผ่ตัวยาวๆนั่นมาให้กู
ใส
นั่น
มันมีเชือกติดเชือก
มึงสิพักใส่ละบาทนี่ ผักเอ้ย
เอาใหม่พอย
เจ้า ลงทางนี้
ตกน้ำเลย นี่นะครับ ท่านประยุทธ์ออกเรือให้ ชาวบ้านนะครับจังสีมาหาปลานั่นคือว่าเรือดำน้ำได้ท่านประยุทธ์
มึงหาเรื่องอีกแล้วบักฮามึง
หาเรื่องแล้วงาน
อย่าผาดพิงมันเดี๋ยวมันสิขามึงทิม
เก่าก็ยังมอง
เรือสี่ราคาถูกก็ของเจ้าได้ท่านประยุทธ์โอ้ยถือได้เป็นล้านล่ำเลยนี่
ยื่นดี
ดูหนักนี่เราเทียบกันนู้น
เนี่ย
โอ้ยจังไหนหมดขึ้นหลายอยู่วะ
นะ
ทำลายหมด เบิ่งนะครับคนปลาได้ครับนี่
ป่าเถื่อน คนลังเขา
มันขึ้นสีลมหมดตัว
เอ้ามันคือสิหัวลายแท้บัดนี้ หัวลายบัดนี้เขาจะเอาไปเมิดบ่มันท่วมเอ้ยเนี่ยเลยบ่
เนาะ
เดี๋ยวลายห้อยหมดดีเด้
เนี่ยเทียมกันนะ
สุดยอดเลยครับเรือน้ำเขาได้ดิ ผมเลยประกาศขึ้นน้ำ ก็บอกแล้วไปอยู่เอาเชือกไปอยู่
ไปหมดไปหมด
ก็บอกของไปแล้วนี่ ก็เขาต้องเอาเมื่อเขาต้องถือเดี๋ยวยานตกน้ำยุ่งอีก ไอ้จีจุ่มเลยบื้น
จุ่มนี้
เนาะ เอาไปเบิดเลยดิ ต้องไปยื่นในน้ำกัน
เนี่ยบ่ร้องวะ
หลับไปไง
สิออกจังไดเนาะ
เหลือกลับต่อเนี่ย ไปน้องเลย
น้ำเต็มอันเนี้ยข้างในก็มีแต่ดินมันสิออกจังไดเนาะ
ด่าควางแน่บ่
เออ ดูเพื่อนด้วย
นี่นะครับเขาเอ่ยว่าการเคลื่อนย้าย
ตีตีตี
การนั้นเก่งอ่ะล้วง
จัดไหลหลอกมั้งหลอกอ้าวมั้ง
มึงสิง่ายพอสำนันอยู่บ่
หลอกเอาวะ
ลูกพี่
ในจอกนี่นะครับจอกใครที่บ้านใครไม่มีจอกกินน้ำนะฮะ นี่นะฮะ จอกนะฮะ
มันจอกมันเป็นแหนมันบ่แม่นจอกกินน้ำมึง
ใคร
เป็นวัชพืชชนิดหนึ่ง
บ้านไฟที่บ่มีจอกกินน้ำนะครับ
มึงหาเรื่อง
แนะนำให้มาเอาเก็บเอาอยู่นี่แหละครับผม เราก็เพิ่นเอาไปตากแดดเด้เพิ่นเอาไปตากแดดแล้วมันจะเป็นจอกเลยเลย ต้องไปตากแดดก่อนตั้งแต่มาตากแดดแล้วมันเป็นจอกง่ายนะต้องไปตากแดด
ไอ้เจ้าเซลฟี่จื้อเลยป้าไอ้เจ้าก็มิกเดีย
เ
มั่วไอ้นี่
ดี๋ยวไปเลยเก่งมันยังรอนะ
จะได้เนาะ เฮาก็มาเฮามาถ่ายคลิปเนาะ
ไม่ให้เก่งนะ
เดี๋ยวเอาของเลยครับ
ร้อยก็บอกเลยแล้ว
บอมมันบ่ลอยมันดักข่อยเนาะแปด
ได้เปล่า
ข่อยน้ำ80
โอ้ยมึงจะไปใส่
ไปแล้วหนูเอ้ยไป
มุดเดี๋ยวครับมุดเดี๋ยวไปน้อง เกี่ยวกับบกเซ็ง
ไปจะในระวังโทรศัพท์ไอ้เป๊ะ
ก่อนวิ่งกันงานดู
ครับสุดยอดมาเลยครับมาถ่ายโทรศัพท์ในน้ำเลยนี่ เอ้ามันคือออกวะตรงนี้บ่ได้ใส่บ่
เคยนี่ เคยในล็อกขึ้นมาดินะ
เดี๋ยวนะ
เลือกตัวนี้ ตัวนี้เนี่ย
กูเข้าป่าเนี่ยกูออกไปไหน
เดี๋ยวขาขึ้นก่อน เฮ้ยเราหมุนตาตะเกียบจม
เอาคุณเขียนเหรอ
เดี๋ยวแล้วเลย
ก็ทอดเล่าบื้นด้วยจะทอดโต๊ะบื้นไอ้แต่ไม่ไอ้ซาบื้นอ่ะ เบอร์พบไปตอนนี้ใครหลังลงกับตอกอ่ะจำ
โง่ไป
แต่ว่าไอ้กลองมันเก็บกูนี่เฮ้ย
โอ้ยน้ำเขาเลือดซะนอกวะ
หล่อ
เบิ่งครับพี่น้องเออ
แต่หันไอ้ใครอยู่ข้าวก็จะเจ็ดเก็บปักเลยเราก็กลัวทำยันทั้งน่ะต้องหัวก็ดี แบบเรียนจิ๊บไปกลัวเลยฮะก้าไอ้ดากันเนี้ย
ลองนะเสียบบ่
100 กิโลบื้น100 กิโล
มาว่าคือหนากาตอมสาวกันก็นี่ กุยเจ้าเจ็ดนะรวยนะเพลงรวยเดิมด้วยเอ
เอ้ยกับบื้นนั่น7 กิโล
อันโทรอยู่ปนไอ้เจ้าอ่ะเก่ง
ได้
อารมณ์เนาะ
ทำท่า
โมบองกาเนาะอันโมโทปน
บดิ้งไปเดียวล้อบล้อได้เงิน
เออเนี่ยตะเกียบคนนะ
ก็ไม่ใส่จีล้อหรือ
เนี่ยเนี่ยปะ
ได้บ่ ทำไมคนจะสอนด้วย เอาน้ำเขาตะเขานั่งลานแล้วบัดนี้
อันนู้น เฮ้ยเนี่ยตู้
เอ้ยฮอสแบกไปเลยนี่
ใส่ดอก
อีเนี่ยทุกก็ไงก็ดิ้งไอ้พ่อเราเลยนำนักไอ้ เพื่อเดียวมุดดาล้อฐานนี่นะ
เราไม่โกโต้ก็จะช่วยเอ้ดิ
thằng nung thằng cho làm đây đó
เตีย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  ถุงยงถุงยง
ตอนกี่ตัว
Thằng cuối
กุ้งตู้
เอาก็บอกกันครับพี่น้อง การไปบ่ได้
กูโดนังอ่ะตัวไอ้พี่เหรออุ้ย
นับจานนี้แล้วเนี่ย
เออกันจีพี่
ดัน
ทัว ทัวโล
อ้าวไปเราจะลำเรือเลียงเรือไปแล้วครับ หนังร้านนะครับด้วยหนังร้าน
นี่นะครับท่านประยุทธ์ครับท่านเบิ่งไปเด้เรือดำน้ำเจ้าเฮ็ดหยังจังซี่บ่ได้เด้
เดี๋ยวนี้ ไป
เราไปเราก็กลับนะครับผม
กันเจ้าหนึ่งอันไม่มอง
กลับนะครับผมโอ้ เปียกหมดแล้วครับพี่น้องใช่ละ ยางไปแล้วตกน้ำซะหน่อยกู
เดินตามผู้ใหญ่มาไม่กัด เดินตามสัตว์ก็เป็นเหมือนมอมน้ำเลย
เฮายังเฮาบ่เคยมาเด้นี่ครับเฮาเพิ่งลงน้ำ
ย่า
ปีนี้ปีแรกเอ้ยน้ำน้ำ
ตุยตุยที่น้ำเลย น้ำน้ำ
ตะคริวตะคริวตะคริว
เจ็บตะคริว
สุดยอดเลยครับตะคริวกินนี่งานเขาเลย หนักเลยครับยางดีๆได้เตะหลัก สุดยอดเลยครับพี่น้องโอ้ย น้ำไหลครับ เก็บกู้ไว้ครับวันนี้เก็บกู้เราจะใหญ่ตำแหน่งนะครับ ไป
มันผ้า
ฝายบานถาค่อยนั่งด้วยครับ เสียนปลาทางหลายมาโหลดครับ
น้ำจะขึ้นแล้วแรงงี้ครับเจอกัน6 โมงแรง
สุดยอดได้ครับมื้อนี้
เบียดเบียดจนลืมการล้วงเลย งานนี้เจอกันครับดูมองครับดูมอง นี่ครับดูมอง ไหนมีแต่ลักมองเลย ไม่เห็นมีปลามีแต่เท้าเลยเนี่ยเท้าอ่ะ
แต่เราปลาเนาะบัดนี้บ่มีหอดปลา
ยากอ่ะเสีย ตาเลอะแม่อันเราถ่ายรูปด้วยอุ้ยอย่างยุ่ย
นี่มีหอดปลาเด้
ไกลสดแม่ก็ดักอาไกลด้วย
Ai mà chỉ với thái của nó.
เฮ้ยเลอะแม่ละ เออจ้าจ้าหุ้ย
บ่มีหอดปลาเด้ปลามันอยู่ไสเบิดล่ะนี่โอเคกัน นี่นะครับผมพนักงานนะครับคนใหญ่ นี่นะครับผมเอามาวัน ปลาเนาะ เอามาต่อกันมาขึ้น ประกอบขึ้นวางในน้ำแล้วก็ว่านปลาเลย นี่นะครับ จะได้ก็ฝากติดตามนะครับ ช่อง YouTube นะครับ อ้ายเก่งขับเวฟด้วยครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งสำนีแล้วครับ เคลื่อนย้ายเมื่อบ้านกัน ครับ จะได้ก็ ขอบคุณครับ